นิทานเรื่อง การผจญภัยของลูกกวางและผองเพื่อน ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม มีลูกกวางน้อย ชื่อว่า ลูซี่ อาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอ ในพื้นที่ที่สวยงามและสงบสุขของป่า ลูซี่เป็นกวางน้อยที่มีความสงสัยในธรรมชาติ และรักในการผจญภัย เธอมักจะถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็นรอบตัว และมีความกระตือรือร้นที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ลูซี่กำลังเล่นกับเพื่อนๆของเธอ ได้แก่ กระต่าย ชื่อมินนี่ สัตว์เลื้อยคลานที่ชื่อทอมมี่ และนกตัวเล็กชื่อลิลลี่ อยู่ใกล้กับลำธารที่ไหลผ่านป่า พวกเขาพบกับข่าวที่น่าตื่นเต้น ข่าวนี้มาจากเจ้าเต่าผู้มีอายุ ชื่อตาโร่ ตาโร่เป็นผู้ที่เคารพนับถือของทุกคนในป่า พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า ตาโร่พูดด้วยเสียงที่เป็นสุข ในป่าแห่งนี้มีสิ่งของวิเศษที่เรียกว่า แก้วแห่งการเชื่อมต่อ ซึ่งมีพลังในการช่วยให้ทุกสิ่งในป่า มีความสามัคคีและเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น แต่มันถูกซ่อนอยู่ลึกในป่า และมีเพียงผู้ที่มีความสามัคคีและใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะหามันพบได้ คำพูดของตาโร่ทำให้ลูซี่และเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นมาก พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับแก้ววิเศษนี้มาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้รู้ว่ามันเป็นจริงและมีความสำคัญอย่างไร เราควรไปตามหามัน ลูซี่พูดด้วยความกระตือรือร้น หากมันสามารถช่วยให้เรามีความสามัคคีกันมากขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพื่อนๆของเธอทุกคนต่างก็เห็นด้วย มินนี่ กระต่ายน้อยที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง เต็มไปด้วยพลังงานและความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ทอมมี่ สัตว์เลื้อยคลานที่ฉลาดและมีความรู้เกี่ยวกับทางลัดในป่า และลิลลี่ นกตัวเล็กที่มีการมองเห็นที่ดีจากที่สูง ทุกคนพร้อมที่จะร่วมมือกันในการผจญภัยครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นการเดินทางของเราในวันพรุ่งนี้เลย ลูซี่พูด เราต้องเตรียมตัวและมีแผนการที่ดี เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง พวกเขาได้เตรียมของใช้ที่จำเป็น เช่น น้ำและอาหาร และออกเดินทางในป่ากว้างใหญ่ พวกเขาตั้งใจที่จะค้นหาทางไปยังที่ที่แก้วแห่งการเชื่อมต่อซ่อนอยู่ การเดินทางเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้น แต่ไม่นานพวกเขาก็พบว่า การเดินทางไม่ง่ายอย่างที่คิด ทางในป่ามีความซับซ้อนมาก มีเส้นทางหลากหลาย และบางครั้งก็เต็มไปด้วยอุปสรรค อย่างเช่น ก้อนหินขนาดใหญ่ และหนองน้ำที่ข้ามยาก ลูซี่เป็นผู้นำกลุ่มด้วยความมั่นใจ แต่เมื่อพวกเขาพบกับอุปสรรค พวกเขาต้องใช้ความร่วมมือเพื่อเอาชนะมัน มินนี่ ช่วยเรากระโดดข้ามหนองน้ำนี้ ลูซี่บอกกระต่าย ทอมมี่ ช่วยหาทางลัดที่สามารถช่วยเราได้ มินนี่กระโดดข้ามหนองน้ำอย่างชำนาญ ขณะที่ทอมมี่มองหาเส้นทางลัดเพื่อให้พวกเขาเดินทางได้อย่างเร็วขึ้น และลิลลี่ช่วยจากที่สูงโดยการให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางที่ดีที่สุด พวกเขาเดินทางไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการทำงานร่วมกัน ทำให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ วันหนึ่งขณะที่พวกเขาพักอยู่ริมลำธาร พวกเขาพบกับเจ้าสุนัขจิ้งจอก ชื่อว่าเฟลิกซ์ ซึ่งกำลังเดินทางไปหาอาหาร เฮ้ พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ เฟลิกซ์ถาม เรากำลังออกตามหาของวิเศษที่เรียกว่าแก้วแห่งการเชื่อมต่อ ลูซี่ตอบ เราหวังว่าจะสามารถพบมันและช่วยให้สัตว์ทุกตัวในป่ามีความสามัคคีมากขึ้น เฟลิกซ์คิดครู่หนึ่งก่อนจะพูด ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับแก้วมังกรนี้มาก่อน แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันถูกซ่อนอยู่ที่ไหน แต่อย่างไรก็ตาม ฉันจะช่วยพวกเจ้าหาทางที่อาจจะมีประโยชน์ได้ ด้วยความช่วยเหลือจากเฟลิกซ์ พวกเขาได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับพื้นที่ที่แก้วอาจจะซ่อนอยู่ และพวกเขาเริ่มเดินทางต่อไปในทิศทางที่เฟลิกซ์แนะนำ การเดินทางของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย ต่อมาพวกเขาพบกับป่าเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และมีสัตว์แปลกประหลาดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ พวกเขาต้องใช้ความระมัดระวังในการสำรวจ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจป่า พวกเขาพบกับแมลงปอ ชื่อซูซี่ ที่กำลังบินอยู่เหนือพืชพันธุ์ที่มีสีสันสดใส สวัสดีทุกคน ซูซี่ทักทาย ท่านทำอะไรอยู่ในป่านี้ เราออกตามหาสิ่งที่เรียกว่าแก้วแห่งการเชื่อมต่อ ลูซี่บอก เราได้ยินมาว่ามันมีพลังในการช่วยให้ทุกสิ่งในป่ามีความสามัคคีมากขึ้น ซูซี่บินรอบตัวของพวกเขาและพูดว่า ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับแก้วนี้เช่นกัน แต่ฉันอาจจะช่วยพวกเจ้าได้ ถ้าพวกเจ้าต้องการ การช่วยเหลือจากซูซี่ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นพื้นที่ที่ซ่อนอยู่จากที่สูง และพวกเขาได้ค้นพบเส้นทางที่อาจนำไปสู่ที่ซ่อนของแก้ว เมื่อพวกเขาเดินทางไปตามเส้นทางใหม่ที่ได้มา พวกเขาพบกับอุปสรรคเพิ่มเติม รวมถึงภูเขาเล็กๆ ที่ต้องปีนขึ้นไป และการข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก พวกเขาต้องทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ มินนี่กระโดดข้ามช่องว่างในภูเขาเพื่อช่วยเพื่อนๆข้ามไปได้ ทอมมี่ใช้ความสามารถในการปีนป่ายเพื่อช่วยให้ทุกคนขึ้นไปบนภูเขาได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่ลิลลี่บินไปที่มุมสูงเพื่อหาทางข้ามแม่น้ำ และซูซี่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการใช้ต้นไม้เพื่อข้ามแม่น้ำ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงพื้นที่ที่มีน้ำตกที่งดงามและเงียบสงบ ซึ่งน้ำตกนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ซ่อนของแก้วแห่งการเชื่อมต่อ เราใกล้จะถึงแล้ว ซูซี่พูดด้วยความตื่นเต้น เราต้องหามันให้พบ เมื่อพวกเขาเริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆน้ำตก และในที่สุดพวกเขาก็พบกับโพรงในภูเขาหินที่มีแก้วแห่งการเชื่อมต่อซ่อนอยู่ลึกภายในโพรง หลังจากที่พวกเขาเอามันออกมา พวกเขาก็พบว่ามันเป็นแก้วใสที่มีการเปล่งแสงสีรุ้ง เราได้มันแล้ว ซูซี่ตะโกนด้วยความดีใจ ทุกคนรวมตัวกันและช่วยกันนำแก้วไปยังสถานที่กลางป่า เพื่อให้สัตว์ทุกตัวในป่ามาร่วมเฉลิมฉลอง การมีแก้วแห่งการเชื่อมต่อทำให้พวกเขารู้สึกถึงความสามัคคีและความเข้าใจที่ลึกซึ้งระหว่างกัน ในงานเฉลิมฉลอง ตาโร่กล่าวสุนทรพจน์ การผจญภัยที่พวกเจ้าผ่านมานั้น ไม่ใช่เพียงแค่การค้นหาแก้ววิเศษเท่านั้น แต่ยังเป็นการเรียนรู้ถึงความสำคัญของความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน เมื่อพวกเจ้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคและท้าทาย พวกเจ้าใช้ความร่วมมือและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อเอาชนะมัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิต สัตว์ทุกตัวในป่าร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จของการค้นพบแก้วแห่งการเชื่อมต่อ และแสดงความขอบคุณแก่ลูซี่และเพื่อนๆ สำหรับความกล้าหาญและความพยายามของพวกเขา พวกเขายังได้แบ่งปันอาหาร และมีการร้องเพลงเต้นรำร่วมกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังจากงานเฉลิมฉลองจบลง ลูซี่และเพื่อนๆ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในหมู่พวกเขา และในหมู่สัตว์อื่นๆในป่า ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขามีความสามัคคีกันมากขึ้น และเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีขึ้น ลูซี่และเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการค้นพบสิ่งของวิเศษเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความร่วมมือ การช่วยเหลือกัน และความเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้ในระหว่างการผจญภัย จะยังคงเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับพวกเขาตลอดไป วันต่อมาเมื่อกลุ่มของลูซี่เตรียมตัวกลับบ้าน ตาโร่เรียกพวกเขามาและพูดว่า พวกเจ้าทำได้ดีมากในการค้นหาแก้วแห่งการเชื่อมต่อ และทำงานร่วมกันที่พวกเจ้ามีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของการเรียนรู้ของพวกเจ้า แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างความสามัคคี และความเข้าใจในป่าใหญ่ เราจะใช้บทเรียนที่เราค้นพบในการผจญภัยครั้งนี้ ลูซี่ตอบด้วยความมั่นใจ เราจะทำให้ป่าของเราดียิ่งขึ้น เมื่อพวกเขากลับไปยังบ้านของพวกเขาในป่า พวกเขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สัตว์ต่างๆเริ่มทำงานร่วมกันมากขึ้น แบ่งปันทรัพยากร และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเข้าใจซึ่งกันและกัน และความสามัคคี ที่พวกเขาได้เรียนรู้ทำให้ป่ากลายเป็นสถานที่ที่ดียิ่งขึ้น ลูซี่และเพื่อนๆ ยังคงมีการผจญภัยอยู่บ่อยๆ และใช้ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มา ในการช่วยเหลือสัตว์อื่นๆ และทำให้ป่าของพวกเขาเป็นสถานที่ที่มีความสุขและสงบสุข คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การผจญภัยและการค้นพบไม่ใช่เพียงแค่การหาสิ่งของวิเศษ แต่เป็นการเรียนรู้และความเข้าใจ ความสำคัญของความร่วมมือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการสร้างความสามัคคีในกลุ่ม สัตว์ทุกตัวในป่า ต่างก็รู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการเป็นทีมและเข้าใจซึ่งกันและกัน การสร้างความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน คือกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และทำให้โลกของเราเป็นที่ที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ